ปึ๊บอ่าโอ้โหขึ้นมาตอนนี้พุ่งขึ้นไปหนึ่งพันห้าแล้ว
มา
ที่ถึงหนึ่งพันแปดนะครับ
เปิดเสียงหน่อย
พุ่งไปถึงพันแปดนะคุณผู้ชมสูงโคตรๆนะครับแทบจะออกนอกโลกแล้วมั้งเนี่ยก็เป็นแรงระเบิดที่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
มา เฮ้ยมันลดด้วยดีกว่า
ไม่คิดว่าระเบิดขึ้นไปสูงขนาดนั้นเหมือนกันนะแล้วแบบ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าความสามารถได้ที่ไอ้คริสตัลที่เยอะกว่านี้มันจะสูงขึ้นแบบไม่ธรรมดาหรือเปล่านะเพราะว่านี้คุณผู้ชมไปลองทำกันก่อนนะเห็นก็สูงขนาดนี้ก็อยากรู้เอาละฮะต่อไปเนี่ยผมจะมาทดสอบเป็นปืนใหญ่ไฟนะครับอ่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา
โอ้ขี้โกงนี่หว่า
ก็คือวางเป็นไฟนะครับทีนี้ผมก็จะวางไฟขึ้นมาแล้วผม
โอ้
เข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ใครมันจะไปเล่นได้วะ
ไปแล้วนะครับก็เสร็จตอนนี้นะครับคือ
เวิร์ด
ก็ให้เบสลองนะไม่เชื่อเราไปทำใน Java ดูครับมันจะไม่ยากเสร็จแล้วนะครับเราจะทุบบล็อกนี้
อ้าวค้าง
จาว่าปุ๊บอ่ะมันจะแบบไม่พุ่งออกมาเยอะๆแบบนี้นะมันก็จะกลายเป็นแบบบล็อก
โอเคเมื่อกี้มันหลุดนะคะผมขอโทษที
มาเยอะๆเฉยๆนะครับแต่มันจะไม่พุ่ง
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับผมมาอยู่กับผมเอง
และอย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะคล้ายๆกับอย่างแรกครับแต่ว่าเป็นของเวอร์ชัน Java นะครับ
หนูน้อยสวีเด็กที่ถือ
สิ่งที่ทำให้ตัวเราเนี่ยบินขึ้นไปสูงมากๆเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา
ใครก็ไม่รู้
นะครับแล้วก็ไปวาง
กำลังฆ่าฉัน
ใส่
ด้วย
ไว้นะครับก็จะเพิ่มกันหน่อยแล้วกันโอเค
Easter egg ล้อเล่นล้อเล่น
อย่างแรกเดี๋ยวเราจะวางไว้แถวนี้นะครับทีนี้เนี่ยผมจะวางแบบ stack รวมกันเยอะๆครับ
วันนี้นะครับผมผมก็จะมาเปิดเผยหน้าที่แท้จริง
อันนี้ผมวางแบบวางบนนะ
ของไอ้ตัวนี้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ว้าย
ตอนนี้น่าจะเยอะมากๆแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะวาง
ล้อเล่นนะผมอะ
power ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
วันนี้จะมา
ตรงนี้
ขายของหน่อย
เสร็จแล้วจะวางไว้อย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยผมจะลองนำอันนี้เข้าไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงี
น้องจะบอกวิธีซื้อของฟร
ลองดูแล้วคืออ่ะ
นี่ไงของฟรี นี่อยู่ตรงนี้ก็มี
ขึ้นมาครับตอนนี้ไวพุ่งขึ้นมาหนึ่งพันสองครับพันสามแล้วโอ้โห
โอเคครับ
จบตอนนี้ตอนนี้พันสี่นะครับผมเป็นไง
เอาอะไรก่อนเดียว อ่ะปรับความสูงก็ได้อันนี้
พุ่งมาแบบไม่รู้ตัวนะครับอยู่ก็บินได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงผู้ชมวิธีนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมมาพุ่งโอ้โห
ทรงผมก็ กดเข้าไปตรงนี้ จะอันไหนก็ได้นะผมมาแล้วก็กดที่โหมดหรือเปล่าวะ
อะไรเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมว่ามันอยู่นะฮะโอ้โหระเบิดแบบโอ้เดี๋ยวนะ
อ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
หาจุดเดิมแทบไม่เจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันคนในหมู่บ้านแล้วเนี่ยผมมาไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหมันพุ่งแบบ
ไม่ใช่กดโหมดนะครับผมกดผิด นี่มันต้องเป็นอันนี้นะครับผมอ่ะนี่อันนี้
โคตรไกลอ่ะอันนี้เจอหมู่บ้านเดิมนะครับผม
P R I C E นะครับผมมาแล้วก็ปรับเป็น
สุดยอดจริงนะครับแล้วแบบนี่คือพลังทำลายล้างของอ่า
ไป ศูนย์
ที เอ็น ที เมื่อกี้นะครับ
นี่มีทรงผม
ต่อไปนะผู้ชมผมจะลองพูด
ทรงผุย
ที่พิกัดต่อมาดูนะครับทีนี้เราจะต้อง stack ไว้เยอะๆเลยนะ
ทรงผมฟรีแล้วนะผมทรงผมผู้หญิงก็ยังมีนะครับผมมา
จะลองนับจำนวนเลยนะครับคืออ่ะวางไปก่อนครับ
นี่โอ้โหหัวเหลี่ยมก็ยังมี
ตอนนี้อ่าสองร้อยแล้วนะครับสามร้อยเอาสัก
นี่คือหน้าที่แท้จริงที่มันอยู่ในนี้นะผมมา
สี่ร้อยละโอเคปุ๊บประมาณให้ถึงความแบบ
นี่หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับผมมาถ้าใครยังไม่เห็นอยู่ตรงนี้นะผมมา
frame rate ตกเลยนะฮะโอเคสี่ร้อยนี่น่าจะได้แล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอ่อ
เฮ้ยอย่าก๊อปปี้แล้วเว้ย
อันนี้เราจะวางเป็น power ตรงนี้นะฮะเออนะตอนนี้เหมือนเสียงเกมหายไปแล้ว
นี่นะผมมามีเต็มเลย นี่นะผมมา ทุกอันก็มีนะผม
มันแหลกขนาดนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน
เรามาลองบินกันดูก่อน
นี่มันอะไรวะเนี่ย
ไปเลยฮะ
มีหมวกนอนหลับด้วย
มาแล้วจังหวะนี้โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
มันดีไปห้าพันหกพันเจ็ดพันโอ้
นี่นะผมมา
มันพุ่งไปเก้าพันแล้วคุณผู้ชม
นี่อันนี้ตรงนี้
ตอนนี้หมื่นสองแล้วนะครับ
อ่าแป๊บหนึ่งนะครับผมมามันอาจจะโหลดนานหน่อยนี่เอ้ยนี่ไง
หมื่นสอง โอ้โห เกือบไปแตะที่หมื่นสามอ่ะ
พี่นาคาใช้อันนี้ผมรู้แล้ว
อะไรไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมสงสัยแล้วถ้าผมลงไปเนี่ยผมจะไป ผล่ที่ไหนนะฮะโอ้โหวิธีนี้มันเกินไปจริงคุณผู้ชมคือแบบถ้า
นี่ตรงนี้
Minecraft เนี่ยมีออกนอกโลกนี่คือแบบมันออกนอกโลกไปแล้วนะ
ถ้าใคร ถ้าใครอยากรู้นะว่าผมใช้อันไหนอยู่นี่ผมใช้อันนี้นะคะผมมานี่อันเดียวกันเลย
ขึ้นมาความสูงแบบหนึ่งหมื่นสามพันบล็อกอ่ะโอ้โห โคตรโหดผมว่าถ้าผมปล่อยให้ตัวเองตกไปเรื่อยๆเนี่ยใช้เวลาอีกนานแน่เลยนะครับเดี๋ยวผมคิวตัวเองก็ได้เกียดรอนะครับคือแบบมันสูงมากๆไงโอ้โหที่แบบ
อ่าแป๊บหนึ่งอ่ามันก็จะมีเยอะเต็มเลยนะผมว่าแว่นตาผมก็ใช้แว่นตานี้ใส่เข้าไปข้างในอยู่แต่มันอาจจะไม่เห็นนะคะผมว่า
ขึ้นไปสุดยอดมากแต่ดูสภาพลุงตรงนี้ นี่ฮะเละครับผมบอกได้คำเดียวว่าเละนะฮะก็ถ้าใครเนี่ยอยากขึ้นไปสูงกว่าหมื่นสามบล็อกเนี่ยก็ลองเพิ่มจำนวนดูครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูนะ
อันนี้ของฟรีโอ้มีอยู่นี่ไงอันเดียวกันเลย
เอนซิตี้ตรงเนี้ยคือ
อ่านี่ไงเจ้าหนู
สี่ร้อยกว่านะก็คือมันมีแบบ ที พี กี่ร้อยกว่าใช่ไหมถ้าอยากขึ้นไปสูงกว่าหมื่นสามก็ลองเป็นห้าร้อยอะไรอย่างนี้ดูนะฮะแบบมันน่าจะแหลกมากๆเลยนะผมขอพอไว้แค่นี้แล้วกันเอาล่ะคุณผู้ชมต่อไปเนี่ยเราจะมาทำแบบเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับแบบแบบไปแช่ออนเซ็นอะไรเงี้ยนะเราก็จะใช้เป็นบล็อกอ่าควาร์ตนะครับเป็นบันไดควาร์ตแบบนี้นะครับแล้วก็
จิ๊ กจิ๊ก อ้าวค้าง หมดแล้วนะคะผมมาต่อไปอันนี้ อันนี้ของฟรีค้างเลย มีอยู่นะผมมานี่ท่านี้ ที่ผมกำลังใช้อยู่นี่แหละนี่ท่านี้แหละ
soul sand นะครับผม นะฮะแล้วก็ first trapdoor ครับอ่าเดี๋ยวเราจะสร้างประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับอย่างแรกเลย
นี่ถ้า ถ้าขยับเขยื้อนก็มีนะผมมา
เป็นพื้นที่นะครับสามคูณสามครับหรือเก้าร้อยเมตรนะครับนี่ครับทีนี้รอบๆนะครับเราก็จะวางบันไดควาร์ตไปครับแบบนี้อ่าล้อมรอบไปเลยนะฮะสร้างรอบเลยนะเผื่อแบบลุงอยากมาแช่น้ำออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยครับแช่มาได้แบบนี้แหละก็วางน้ำไปเลยครับผม
อ่าเหลืออะไรอีกไหม อ่า น่าจะไม่เหลือแล้วนะน่าจะหมดแล้ว งั้นคลิปนี้ก็จะพอยัง ยังล้อเล่นได้อีกหรือไงอ่ะ
นะครับให้มันเต็มนะทีนี้ก็จะเป็นน้ำแบบปุดๆเนี่ยอ่าเหมือนกับน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้
ขอโทษ ถ้าใครอยากแต่งตัวแบบผมนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้แอะ
พุ่งเลยนะเห็นไหมน้ำร้อนจริงนะทีนี้เนี่ยก็เอา trapdoor มาปิดครับผมปิดแบบนี้นะครับอ่าเพิ่มความสวยงามนะครับผมก็วางไปให้ครบทุกด้านเลยนะครับและก็ด้านนี้โอเคมาแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอาลูกค้ามาดูครับผมอ่าลุงเป็นไงลุงเป็นไงลุงชอบครับลุงพุ่งใหญ่เลยนะนี่นี่มีเอฟเฟกต์ปิ๊งๆนะครับผมคือแบบถูกใจอะไรเงี้ยก็เป็นไงนี่ผู้ชมก็แบบมาแช่ออนเซ็นให้ถูกใจนะครับผมอ่าลุงชอบลูกค้าแล้ว
แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะผมก็จะได้ตัวผมอย่างนี้นะครับผมจบ เออมันมีกางเกงด้วยแต่ ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ นี่ตัวผมโคตรเท่ มีทุกอันเลยนะผมมาอันนี้ก็มีนะผมมาแต่งตัวเนี่ย แต่งตัวตรงเนี้ยก็มีนี่เห็นไหมโอ้โห
และอย่างต่อไปนะครับผู้ชมรู้ไหมครับว่าถ้าเราเอาเค้กแบบครึ่งนึงอะไรเงี้ยอ่ะสมมติเรากินอันนี้ครึ่งนึงใช่ไหมแล้วก็อันนี้ครึ่งนึงเนี่ยถ้าเราดันมันมาแบบรวมกันมันจะเป็นยังไงฮะอ่ามันอาจจะเป็นเค้กเต็มก้อนก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเอาแอคชั่นมานะครับผม
กินใหม่เต็มเลย เดี๋ยวค่อยโหลดมาด้วยกันนะผมมา อ่าเต็มเลยนะผมมาอ่านคลิปนี้เดี๋ยว เขาสอนปรับตัวสูงด้วย
โยก redstone นะครับนี่มาเราจะมาทดลองกันครับผม
ปรับตัวสูง
ก็จะโยงมันมาแบบนี้นะครับ
ถ้าเราเข้าไปที่บ๊อบบี้เอ้ยไม่ใช่บ๊อบบี้ดิอะไรวะลืมชื่อ
มา นี้นะแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ผมโยกนะครับผม
แล้วเราก็ปรับอย่างนี้นะผมอ่ะนี่
โอเคผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับผม
ปรับตัวสูงได้นะผมอ่ะ
สามสองหนึ่งชึบเฮ้ยผู้ชมมันรวมกันได้จริงเหรอผู้ชมเฮ้ยกลายเป็นเค้กแบบเต็มบล็อกเลยนะครับผมมันสุดยอดไปเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาละฮะถึงตรงนี้เนี่ย
นี่นะผมตัวสูง ก็ปรับสุดได้เลยนะผมอ่ะผมจะผอมเลยแบบ
ผมอยากจะถามนะครับว่ามีใครเชื่อไหมว่ามันเป็นของจริงเออผู้ชมเดี๋ยวผมมาเฉลยดีกว่านะครับก็ข้างใต้นี้เนี่ยมันจะมี
ปรับได้เลยนะผมอ่ะ
command block อยู่นะครับซึ่งก็คือมันเซตว่าอ่าถ้าผมโยกมันโยกเนี่ยมันก็จะแบบเสกขึ้นมานะครับเสกเค้กขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อันนี้เนี่ยอาจจะไว้แบบหลอกเพื่อนก็ได้นะเหมือนแบบไอ้เพื่อนที่ยังไม่รู้เนี่ยเออเราแบบเราก็จะทำเป็นโชว์เหมือนแบบ
<sighs> เหนื่อย งั้นคลิปนี้ก็
เค้กครึ่งนึงนี้ใช่ไหมพอมาโยกปุ๊บอ่ากลายเป็นเค้กแบบเต็มก้อนอะไรอย่างงี้ครับอันนี้ก็เผื่อคนอยากไปแกล้งเพื่อนนะครับก็สามารถไปใช้ได้ครับผมว่ามันต้องหลอกได้บ้างแหละใช่ไหมเพราะมันก็ดูเนียนนะเอาแล้วผู้ชมและอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับเราจะมาลอง
จบไปด้วยการเล่น ไม่ต้องการเล่นหรอกจบคลิปเลย
คลิปกันครับผม